รายงานผลการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินคุณภาพ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญามน กาญจนาทวีกูล ดอกเตอร์วรภาศรีทองพิมพ์ อาจารย์ธิดาจินดามณี หลักสูตรวิชาที่เราเปิดสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาขาการบัญชีมีนักศึกษาจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน สาขาการตลาดมีนักศึกษาจำนวน หกร้อยห้าสิบสาม คน สาขาการเงินมีนักศึกษาจำนวน สิบสอง คน สาขาทรัพยากรมนุษย์มีนักศึกษาจำนวน สามร้อยยี่สิบหก คน สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมีนักศึกษาจำนวน สามร้อยสี่สิบ คน สาขาวิชาการจัดการมีนักศึกษาจำนวน สี่ร้อยหก คน รวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสิบสอง คน ในส่วนของผู้สำเร็จการศึกษาแยกตามสาขา สาขาบัญชีมี สองร้อยหกสิบหก คน สาขาการตลาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน สาขาการเงิน เจ็ด คน สาขาทรัพยากรมนุษย์ หกสิบเจ็ด คน สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เจ็ดสิบเอ็ด คน สาขาการจัดการ หนึ่งร้อยหก คน รวมผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบสอง คน เรามีบุคลากรประจำคณะประกอบด้วย ผู้บริหารและคณาจารย์จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน บุคลากรสายสนับสนุน สาม คน รวม หกสิบ คน เรามีคณาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ โดยมีรองศาสตราจารย์จำนวน หนึ่ง คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน แปด คน และอาจารย์จำนวน สี่สิบแปด คน เรามีอาจารย์ที่มีคุณวุฒิในระดับปริญญาเอกจำนวน สี่ คน ระดับปริญญาโท ห้าสิบสอง คน ระดับปริญญาตรีจำนวน หนึ่ง คน รวม ห้าสิบเจ็ด คน ในส่วนของอาคารสถานที่และพื้นที่ใช้สอย ประกอบด้วยสำนักงานคณะ ห้องประชุมสัมมนา อาคารเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และแหล่งค้นคว้าและนันทนาการ เราได้จัดให้มีการบริการ ให้คำปรึกษาวิชาการ และการใช้ชีวิตแก่นักศึกษา เราได้จัดกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับนักศึกษาก่อนเข้าศึกษาในหลักสูตร เราพัฒนาศักยภาพนักศึกษาตามกรอบมาตรฐาน โดยการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัท Humanica จำกัดมหาชน และจัดตั้งศูนย์เวิร์กช็อปเพื่อรับทำบัญชีให้นักศึกษาฝึกงาน ณ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ในส่วนการให้ข้อมูลและความรู้แก่ศิษย์เก่านั้น เราได้พัฒนาความรู้ต่อเนื่องทางวิชาชีพบัญชี การอบรมการเขียนเค้าโครงวิจัยและนวัตกรรม สำหรับกิจกรรมนักศึกษาปริญญาตรี เราได้พัฒนาศักยภาพนักศึกษาตามกรอบมาตรฐานเช่น การแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการด้านบัญชี โครงการสร้างนักบัญชีคุณภาพรุ่นใหม่ กิจกรรมพัฒนาร้านค้าปลีก การใช้ Microsoft Excel เพื่อจัดทำ Financial Model กิจกรรมประกวดแผนการตลาด กิจกรรมให้ความรู้ด้าน คิว เอ นักศึกษา ในส่วนของการดำเนินงานด้านการบริหารและพัฒนางานวิจัย เราได้จัดเตรียมระบบสารสนเทศและสิ่งสนับสนุนเพื่อการบริหาร นอกจากนี้เรายังได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยรุ่นใหม่ ผ่าน Multi Mentoring System หรือ เอ็ม เอ็ม เอส รวมถึงให้การสนับสนุนให้นำผลงานวิจัยของอาจารย์ไปใช้ประโยชน์ ยกย่องอาจารย์ที่มีผลงานวิจัยดีเด่น ส่งเสริมให้อาจารย์มีผลงานที่เป็นลิขสิทธิ์ และนำไปใช้ประโยชน์ และสนับสนุนการทำและเผยแพร่งานวิจัยของคณาจารย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีผลงานวิจัยของคณาจารย์ประกอบด้วย งานวิจัยตีพิมพ์ในฐานข้อมูล ที ซี ไอ กลุ่ม หนึ่ง สอง และการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ จำนวน สามสิบแปด ชิ้นงาน แบ่งเป็น ที ซี ไอ ฐาน หนึ่ง สอง ชิ้นงาน ที ซี ไอ ฐาน สอง สาม ชิ้นงาน
เผยแพร่ในการประชุมวิชาการระดับชาติ สามสิบสอง ชิ้นงาน และเผยแพร่ในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ หนึ่ง ชิ้นงาน ในส่วนของงบประมาณสนับสนุนการจัดทำและเผยแพร่งานวิจัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราได้มีงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท คิดเป็นจำนวนเงินต่อคนประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
การดำเนินการด้านการบริหารวิชาการแก่สังคม เราจัดบริการวิชาการตามความต้องการของสังคมแบบให้เปล่า เช่น กิจกรรมบริการวิชาการณเกาะลัดอีแท่นจังหวัดนครปฐม กิจกรรม Train the Coach ศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจร กิจกรรม Business Model Canvas สำหรับผู้ประกอบการ โอ ท็อป ส่วนการบริการวิชาการตามความต้องการของสังคมแบบสร้างรายได้ เราได้จัดโครงการการพัฒนาความรู้ต่อเนื่องทางวิชาชีพบัญชี กิจกรรมพัฒนาทักษะการสอนด้วยโปรแกรม Streaming Click to Win ด้านการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม เราได้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม สู่ชุมชนและสังคม โดยผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วม ในด้านการบริหารการจัดการ เราได้พัฒนาแผนกลยุทธ์คณะบริหารธุรกิจ ห้า ปี เราได้บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ด้านการจัดการความรู้ เรามุ่งค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษา และสนับสนุนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการเรียนแบบ Active Learning ในส่วนด้านการผลิตบัณฑิต เราได้จัดเสวนาเรื่อง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อผลลัพธ์ผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพ และการจัดอบรมการทำคลิปวิดีโอ เพื่อทำสื่อการสอนออนไลน์เป็นต้น นอกจากนี้ในด้านการพัฒนางานวิจัย เราได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการและการเขียนเค้าโครงร่าง งานวิจัยและนวัตกรรม คณะบริหารธุรกิจมุ่งค้นหาองค์ความรู้และสังคม ให้เข้มแข็งด้วยกระบวนการวิจัย รวมถึงด้านการจัดการความรู้ การเผยแพร่องค์ความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลของบุคคลทั่วไป เรามีการดำเนินงานการกำกับการประกันคุณภาพหลักสูตร ด้วยดำเนินงาน คิว เอ ระดับหลักสูตรที่เป็นระบบ และมีคณะกรรมการกำกับดูแล คิว เอ มีการรายงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีทรัพยากรสนับสนุน และสื่อออนไลน์เพื่องาน คิว เอ รวมถึงมีการกำกับติดตามการดำเนินงาน
ผลการประเมินตนเองเท่ากับ สามจุดแปดหนึ่ง
เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและยกระดับการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น เราคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์